ลี่ยนจากที่นามาเป็นที่ทำกิน หนึ่งไร่หนึ่งงานนะครับผม เฮ็ดหมุนเวียนให้เจ้าของมีอยู่มีกิน แล้วก็เฮาก็จะได้ซื้อน้อยที่สุดครับผม เริ่มแรกนี่จะซื้อทุกอย่าง แต่ว่าคุมื้อนี้เฮาก็ได้เรียนรู้ แล้วก็แทบบ่ได้ซื้อครับ เฮาก็ดูแลเอาใจใส่แหน่จักหน่อย เริ่มงามแล้วครับ ตรงนี้แหละครับผม นี่ก็คือเฮาจะเอามาเฮ็ดให้เป็นคลองใส่ไก่ตรงนี้สิให้มีประโยชน์ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็จะพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งว่าผักกันจ่องเฮาจะงามขนาดใดแล้วเนาะครับเนาะ เพราะว่าเอามาดำไว้ตั้งแต่พุ้นแหละครับผม บ่ได้พาพี่น้องมาเบิ่งจักเทื่อ เพราะว่าเฮาจะเฮ็ดคลองใส่ไก่ตรงนี้ เดี๋ยวจะพามาเฮ็ดอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ เฮาจะเฮ็ดให้เป็นผักพายทั้งเบิดเลยครับผม เพราะว่าช่วงนี้น้ำก็เริ่มลดลงไปแหน่แล้วนะครับเนาะ เพราะว่าเฮาก็ หลังจากเฮาเกี่ยวข้าวเรียบร้อยนะครับเนาะ เฮาก็จะมาปลูกผักแหน่ นี่นะครับผม มาเฮ็ดต่างๆ อยู่ในสวนในไฮ่เฮาก็พอได้อยากได้กินครับพี่น้อง ตรงนี้ครับผมจะเฮ็ดเป็นปลูกผักพายหรือว่าผักกันจ่องบ้านเฮาทั้งเบิดเนาะครับเนาะ ตรงนี้เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเฮ็ดอีกเทื่อหนึ่งครับผม จะเอากระชังกบนี่ครับทางหลัง แล้วก็เป็นคลอง ตรงนี้เฮาเลี้ยงแหนแดงนี่ก็จะเอาออก จะเฮ็ดเป็นล็อกๆ ไว้ครับผม เพราะว่าปลูกผักกันจ่องแล้วก็ตอบโจทย์ได้ดีครับพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็ได้ขายนำ ตรงนี้ก็คือ อันดับแรกก็ให้เฮาได้กินก่อนนี่ครับ เหลือกินเฮาก็จะได้ขายนี่ครับผม เดี๋ยวมื้อนี้จะพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งตั้งแต่เฮามาดำผักกันจ่องใส่คลองตรงนี้เนาะครับเนาะ ที่เฮาเลี้ยงแหนแดงไว้แต่ก่อน ก็เปลี่ยนจากเลี้ยงแหนแดง เอามาปลูกผักกันจ่อง ข้างล่างนี่ก็จะมีทั้งแหนแดง แล้วก็ผักกันจ่องผักพายบ้านเฮาเนาะครับเนาะ ก็จั่งจะพาพี่น้องย่างเบิ่งป่านำแหน่ครับผม บรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะครับเนาะ ไปชมกันเลยครับผม นี่ครับผม ผักกันจ่องหรือว่าผักพายบ้านเฮาเนาะครับเนาะ มาชมกันเลย ตรงนี้ก็เอามาดำไว้เด้อพี่น้องเด้อ ตรงนี้ดำไว้คือเฮาดำนาเนี่ยครับผม ก็ค่อยขยายไปเรื่อยนะครับเนาะ เริ่มแรกนี่ก็เอามาอยู่ประมาณอยู่ 3-4 กำแหละพี่น้อง ประมาณ 20 กว่าต้นหรือ 10 กว่าต้นครับผม ตรงนี้เฮาก็เอามาปลูกไว้อันดับแรก เอามาปลูกไว้แล้ว เวลานั้นเพิ่นจะขยาย นี่เป็นผักพาย ผักพายน้อยเด้อพี่น้องเด้อ ผักพายน้อย ผักกันจองน้อย เพิ่นก็จะแตกยอดออกเรื่อยๆ เวลาถ้าเฮาบ่เด็ดลูกเพิ่นออกนี่ก็คือเฮาก็จะได้ขยายพันธุ์ต่อ นี่ครับผม เบิ่งครับนี่ เริ่มงามแล้วครับ ตรงนี้แหละครับผม นี่ก็คือเฮาจะเอามาเฮ็ดให้เป็นคลองใส่ไก่ตรงนี้ สิให้มีประโยชน์ก็คือจะปลูกผักพาย นี่ครับ เพิ่นจะออกแบบนี้ครับพี่น้อง นี่เฮาก็จะเอาไปขยายพันธุ์ได้อีก เดี๋ยวจะให้เบิ่งนำเนาะครับเนาะ นี่ครับผม ถ้าเฮาจ่งลูกที่เป็นหน่วยๆ นี่ครับผมนี่ ถ้าเฮาจ่งลูกหน่วยๆ นี่ไว้ก็คือเพิ่นจะออกลำต้นมาอีกเทื่อหนึ่งนี่ ก็คือเพิ่นจะอยู่นำกัน เฮาเด็ดตรงนี้เลยครับพี่น้อง เด็ดยอดเพิ่นปึ๊บ นี่ครับ เฮาก็จะได้เอามาขยายพันธุ์ได้แล้วครับผม บ่ยากเด้ครับพี่น้องนี่ เวลาเฮาเอามาขยายพันธุ์แล้วก็จะเอาไปปลูกต่อ ก็คือเวลาเฮาบ่กินลูกเป็นดอกแล้วพี่น้อง เพิ่นออกดอกเนาะครับเนาะ เว้าง่ายๆ ก็คือ นี่ครับนี่ จ่อออกดอกจั่งซี้ เฮาบ่ได้เอาเพิ่นไปกินนี่ก็คือ เพิ่นก็จะออกลูกมาอีกครับผม เวลานั้นเฮาก็จะเด็ดลูกเพิ่นนี่ล่ะ เอามาดำใส่ข้างๆ ไว้ นี่ครับ เดี๋ยวจะทดสอบให้พี่น้องเบิ่ง นี่ เวลาเฮาก็มาดำปึ๊บ นี่ครับ เฮาก็จะมาดำลงไป เหน็บลงไปครับพี่น้อง นี่ เหน็บลงไปนี่ เดี๋ยวเพิ่นก็จะแตกขึ้นใหม่ นี่ครับ แค่นี้ครับผม นี่ เฮาก็ได้แล้ว ก็จะขยายพันธุ์ออกไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ ตรงนี้แต่ก่อนเนี่ยจะเป็นคลอง เริ่มแรกคลองนี่นะครับเนาะ จะเฮ็ดเป็นคลองที่เฮาจะปล่อยน้ำทิ้งออกจากปลาในสานี่ครับพี่น้อง นี่ครับ จะเฮ็ดเป็นคลองให้เพิ่น น้ำนี่ให้ไหลออกมา เป็นคลองระบายน้ำให้ปลาเฮาห้าบ่อเนาะครับเนาะ นี่ครับนี่ ห้าบ่อนี่ครับ เลี้ยงปลาไว้อยู่นี่ห้าบ่อ ก็คือจากน้ำเพิ่นจะไหลออกมาเวลาหน้าฝนนี่ครับ จะเฮ็ดเป็นคลองใส่ไก่ หรือว่าเป็นคลองระบายน้ำ แต่ก่อนนี่จะปลูกบักบวบใส่นะครับเนาะ ก็เลยมาเปลี่ยนอีกเทื่อหนึ่งก็ปลูกผักกะแยงนี่ครับ คลองตัวนี้ก็จะมีประโยชน์ได้หลายแฮง ก็เอามาปลูกผักกะแยงใส่นะครับเนาะ บาดพอตกมาปีนี้ เพราะว่านี่ก็คือเข้าสู่ปีที่ 3 แล้วครับผม เฮ็ด เฮ็ดอยู่ตรงนี้นะครับ เลี้ยงปลา เลี้ยงปลา เลี้ยงกบนี่ครับ เฮ็ดจริงๆ จังๆ นี่ครับพี่น้อง ปีที่ 3 แล้ว ปีที่ 3 นี่ โอ้ ก็ได้หลายอย่าง หนึ่งก็ได้เรียนรู้ สองก็ได้กินนะครับเนาะ สามก็ได้ขายครับพี่น้อง อยู่นี่แหละครับผม เฮ็ดหมุนเวียนให้เจ้าของมีอยู่มีกิน แล้วก็เฮาก็จะได้ซื้อน้อยที่สุดครับผม แต่ก่อนนี่จะบ่มีสา บ่มีปลา บ่มีทุกอย่างครับ มีแต่ไร่แต่นาอยู่นี่ เฮาบ่ได้เอามาเปลี่ยนจากที่นามาทำกินนี่ก็คือจะได้ซื้อทุกอย่างครับพี่น้อง เฮาก็จะไปซื้อตามตลาดทุกอย่างเลยครับ พอคุมื้อนี้เฮามาเฮ็ดตรงนี้ครับผม เปลี่ยนจากที่นามาเป็นที่ทำกิน หนึ่งไร่หนึ่งงานนะครับผม ก็ถือว่าโอเคครับ อยู่ตรงที่บ่าวนองเฮ็ดเนาะครับเนาะ เฮาก็เริ่มจะขยายขึ้นไปข้างบนนำแหน่ เป็นเลี้ยงปลาในนาข้าวนำ เพราะว่าเฮาเลี้ยงปลาในนาข้าวนี่ก็คือจะได้อยากได้กินคือกันครับผม เฮาจะมีไฮ่นาอยู่แล้ว เฮาอยากเฮ็ดให้มีปลา เฮาก็เลี้ยงปลาใส่นะครับเนาะ นี่ครับผม ก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งผักกันจองคือเก่า นี่ครับ เวลาขยายพันธุ์ของเพิ่นนี่บ่ยากเด้อครับพี่น้องเด้อ อันดับแรกนี่ก็คือถ้าจะปลูกผักกันจองหรือว่าผักพายนี่ครับผม เนาะ อันดับแรกก็คือให้เฮ็ดแปลงไว้ก่อนครับผม แปลงแล้วก็คือเฮ็ดแปลงเอา เพราะว่าตรงนี้บ่าวนองเอาบักกะจอบขุดเนาะครับเนาะ เอาบักกะจอบขุด ทั้งนี้ทั้งเบิดเลย เอาบักกะจกเฮานี่แหละครับ ขุดเอาเลย นี่ครับ ความยาวของคลองเพิ่นนี่ก็ อู้ ยาวเติบอยู่ครับพี่น้อง เฮ็ดไปเรื่อยๆ เด้อครับนี่ บ่แม่นว่าจะเฮ็ดให้แล้วเทื่อเดียว นี่ครับ ก็เอามาขยายออกอีก นี่ก็เอามาขยายพันธุ์ออก เวลาเพิ่นแตกดอกแตกอันนี้ออกแล้ว เฮาบ่ได้เอาไปขายนี่ครับ ปกตินี่เฮาก็เอาไปขาย แม่เพิ่นจะเอาไปขายคู่มื้อครับผม นี่กำลังดอกกำลังจ่องามส่ำนี่ เพิ่นก็จะเอาไปขายแล้ว ก็ได้แล้วครับพี่น้อง ก็ได้มื้อละ 100 กว่าบาทครับผม 150 ดีแน่ก็ 200 นี่ครับ ก็คือข้อดีเฮาเฮ็ดบ่หลายเนาะครับเนาะ เฮ็ดบ่หลายนี่ก็เฮ็ดเป็นคลองใส่ไก่ที่ว่างเปล่า เฮาก็เอาพวกผักกันจองพวกนี้มาดำใส่ เฮาก็สามารถแปลเป็นเงินได้ครับผม นี่ผักเฮา พวกผัก พวกต่างๆ พวกปลา นี่ครับ ระดับน้ำนะครับเนาะ ระดับน้ำนี่ก็เอาใส่อยู่ประมาณ 20 เซนเด้อครับพี่น้อง นี่น้ำข้างล่างนี่ก็จะมีหอย หอยจูบ นี่ครับ หอยจูบเฮาก็ปล่อยลงได้ จะมีหอยจูบ หอยเชอรี่ เพราะว่าบ่าวนองก็จะเอาไข่เพิ่นนี่ครับ ไข่เพิ่น ไข่หอยเชอรี่นี่มาปล่อยใส่ เพิ่นก็บ่กินผักเฮาเด้ล่ะครับพี่น้อง ผักกันจ่อง ผักพายนะครับเนาะ นี่ครับผม อันดับแรกนี่ก็คือเตรียมที่ไว้ เฮาก็เอาฝุ่นขี้งัวนะครับเด้อ ฝุ่นขี้งัวลงไว้ก่อน เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นหม่องเลี้ยงอันนี้ก่อนครับ เพราะว่าตรงนี้บ่าวนองจะเลี้ยงแหนแดงก่อน แต่ก่อนจะเลี้ยงเป็นแหนแดง หม่องนี้จะเลี้ยงเป็นแหนแดงเลย เพิ่นก็จะมีฝุ่นมีปุ๋ยอยู่แล้ว ก็เอามาดำใส่ตรงนี้เนาะครับเนาะ เฮาก็จะเอามาดำใส่ เวลานั้นเพิ่นก็จะได้กินฝุ่นปุ๋ยจากที่บ่าวนองเลี้ยงแหนแดงนี่ครับผม ดูแลเอาใจใส่แหน่จักหน่อย แต่ว่านี่ก็คือพวกเพลี้ยพวกแมลงนี่ก็จะเอาเป็นน้ำหมัก เน้นน้ำหมักหลายกว่านะครับเนาะ เพราะว่าเฮาก็จะมีน้ำหมักเอง เฮาก็จะมีน้ำหมักเองที่เฮ็ดเองครับผม เฮ็ดเองทุกอย่างอยู่ในสวนเฮา เริ่มแรกนี่จะซื้อทุกอย่าง แต่ว่าคุมื้อนี้เฮาก็ได้เรียนรู้ แล้วก็ได้อยู่กับสวนกับผัก ปลูกผักปลูกนี่เฮาครับผม คุมื้อนี้ก็จิแทบบ่ได้ซื้อพวกยาฆ่าแมลงเลยครับผม เฮาก็จะมีน้ำหมัก จุลินทรีย์หน่อกล้วยแหน่นี่ เพิ่นก็ซ่อยได้เบิดทุกอย่างเลยครับ ก็บำบัดน้ำเสียได้แหน่ เพราะว่านี่ก็คือเอามาเรียนรู้ แล้วก็เอามาเฮ็ดด้วยเจ้าของเอง ก็เลยได้ฮู้ครับผม นี่ครับ เบิ่งงามแฮงเนาะครับเนาะ ตรงนี้เอามาดำไว้บ่ทันถึงเดือนเด้อครับเด้อนี่ ตอนพาพี่น้องมาเบิ่งตอนนะครับเนาะ นี่ครับ เบิ่งยอดเพิ่นจะแตกเขียวดีเด้อครับเด้อ เพราะว่าตรงนี้ก็คือเฮาจะฉีดด้วยจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับเนาะ หมักหน่อกล้วยเฮาเฮ็ดเองครับผม อยู่ในสวนเฮานี่แหละครับ เขียวแฮงครับ นี่ฝั่งทางนั้นก็จะมีอีกครับผมนี่ ตรงนี้เป็นบ่อกบอยู่ครับ เดี๋ยวจะเอากบออกไปไว้นำหมู่เพิ่นนะครับเนาะ มีกบอยู่นี่ จั่งจะพาพี่น้องมาเฮ็ดอีกเทื่อหนึ่ง เฮ็ดให้คลองเพิ่นนี่จอดหากันเลยครับ นี่มาหันมาทางนี้ก็จะมีผักกะแยงนี่ครับผม ในคลองใส่ไก่เฮาก็จะปลูกเป็นช่วงๆ ไว้ ตัวนี้จะเป็นผักกะแยง เพราะว่าปลูกบ่หลาย เอาพอได้เก็บกิน แล้วก็เวลาเพิ่นมาซื้อกบเฮานี่ครับผม ซื้อกบเฮานี่ก็จะได้ผักไปนำ ก็จะแถมผักให้เพิ่นไปนำ นี่ครับ โซนทางนี้เพิ่นก็ยังงามคือเก่าครับผม นี่เฮ็ดเป็นคลองไว้ ร่องน้ำ ก็ปลูกอย่างเล็กๆ น้อยๆ เด้อพี่น้องนี่ ผสมประสานกันไปครับ กกบักพร้าวแหน่ กกกล้วยแหน่ นี่ครับ เบิ่งกอไผ่อยู่ข้างบ่อกบนี่ครับ งามแฮงนะครับผม ก็ได้กินเรื่อยๆ เด้อครับเด้อ นี่แหละครับผม ปลูกผักพายเฮาก็บ่ยาก เพียงแต่เฮาเข้าใจแล้วก็ได้เรียนรู้ไปนำ แม่เพิ่นก็เอาไปขายตามหมู่บ้านตามตลาด ก็แป๊บเดียวก็ได้เงินมาแล้ว 100 200 นี่ครับ งามดีครับผม ปลูกน้อยๆ ส่ำนี้ก็โอเคเด้อครับพี่น้องเด้อ อันดับแรกนี่ก็จะปลูกน้อยๆ ก่อน เวลานั้นลูกเพิ่นนี่เป็นดอกๆ นี่ ถ้าอยากได้ให้เพิ่นขยายพันธุ์ออก เฮาก็อย่าเพิ่งเด็ดเพิ่นนะครับเด้อ นี่เพิ่นจะออกดอกจั่งซี้ แต่ว่ายอดเฮานี่เอาไปได้ครับ ยอดเพิ่นนี่เฮาก็ดกออกมาได้เลย ถอนได้เลย แต่ว่าถ้าเป็นดอกๆ นี่ก็คืออยากได้พันธุ์เพิ่น เฮาก็อย่าเพิ่งเอาเพิ่นออกจากต้นนะครับเนาะ ให้เพิ่นแตกเป็นลูกออกมาแล้ว เฮาค่อยเด็ด พอได้เฮาขยายพันธุ์ได้หลายแล้วบาด เฮาก็จั่งเริ่มจะทยอย เทิงเก็บดอก เทิงเก็บยอดเพิ่นนี่ครับผม เอาไปขายได้เลยครับผม นี่แหละครับผม คลองตรงนี้ก็ยาวเติบครับผม ประมาณ 40 กว่าเมตรอยู่ครับผม ความยาวของคลองร่องน้ำ คลองใส่ไก่ หรือว่าคลองระบายน้ำของบ่าวนองนะครับเนาะ ตรงนี้บ่าวนองก็จะขุดบักจอบครับผม แต่ก่อนนี่หม่องนี้จะบ่มีหยังคือกันครับผม จะเป็นพื้นที่มีตั้งแต่นาอย่างเดียว เฮาก็เอามาปรับพื้นที่นา 1 ไร่นี่ครับผม เอามาเฮ็ดที่ทำกินเนาะครับเนาะ เฮาก็บ่ต้องเสียดายครับพี่น้อง เพราะว่าหลายคนพี่น้องเพิ่นก็จะเสียดายนาเจ้าของว่าเฮามาเฮ็ดจั่งซี้แล้ว เฮาก็จะบ่เกิดประโยชน์อิหยัง บ่แม่นครับพี่น้อง ตรงนั้นล่ะคือเฮาจะคิดผิดแหน่จักหน่อย เพราะว่าเฮาก็จะเหลือที่นาไว้อยู่ คือมีนาอยู่ 3 ไร่จั่งซี้เนาะครับเนาะ เฮาก็เอามาเฮ็ดตรงนี้ 1 ไร่จั่งซี้ก็ได้ครับผม หรือว่างานเดียว พื้นที่บ่หลายก็สามารถเฮ็ดได้ครับนี่ นี่ครับผม ข้างๆ นี่ ตรงนี้บ่าวนองก็จะเฮ็ดเป็นคลอง แต่ก่อนนี่ว่าจะเอามา นี่ครับ ว่าจะเอามาเลี้ยงแหนแดง เลี้ยงแหนแดงลองเบิ่งแล้วก็ดีอยู่ครับ บาดมีปลาน้อย ก็เลยให้เอาปลาเล็กปลาน้อยนี่มาลงไว้ก่อน นี่ครับ เวลาเดี๋ยวจะเอาปลาน้อยๆ นี่ไปลงในหนองเพิ่น ก็จั่งจะเอาแหนแดงนี่เฮามาปล่อยใส่อีกครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นลูกปลาที่อยู่ข้างบนเด้อครับเด้อ นี่เลี้ยงปลาในนาข้าวนี่ เวลานั้นเฮาก็จะได้ลูกเพิ่นนี่เอามาปล่อย เอามาลงนี่เนาะครับเนาะ นี่ครับ พื้นที่แค่นี้ครับพี่น้องนี่ ประมาณงานกว่าๆ นะครับเนาะ นี่เฮาก็จะเอามาเฮ็ด ได้เลยครับ นี่แค่นี้เด้ครับพี่น้องนี่ ข้างๆ นั่นก็จะปลูกบักพริก บักถั่ว นี่ใส่ได้เลย สำหรับพื้นที่ผู้บ่มีพื้นที่เนาะครับเนาะ ข้างบ้านหรือว่าข้างเฮือน นี่ก็เฮ็ดได้นี่ครับนี่ บ่จำเป็นต้องเฮ็ดใหญ่เฮ็ดหลาย ปลูกต้นไม้ใส่ นี่ครับ ข้างล่างนั่นก็จะเป็นคลอง ปลูกผักพาย ผักกันจ่องใส่นะครับเนาะ นี่ครับ ฝรั่งเฮาก็เริ่มจะแตกยอดออกแล้วครับผมนี่ ฝรั่งต้นนี้นะครับเนาะ เพราะว่าเอาหน่วยเพิ่นออกแล้ว เพิ่นก็เริ่มจะแทงยอดแทงดอกออกครับ แต่ว่าต้นนี้เพิ่นจะงามได้ไว เพราะว่าเฮาจะเอาหน่วยเพิ่นออกตั้งแต่เริ่ม นี่ ฝั่งทางนี้ นี่ครับ แสงพระอาทิตย์เฮากำลังจะขึ้นจักหน่อยแล้วครับผมนี่ 6 โมงกว่าๆ นะครับเนาะ พาพี่น้องมาย่างเลาะชมสวนเฮาคือเก่าครับผม นี่แหละครับ ก็จะพาพี่น้องชมไปเรื่อยๆ เบิ่งไปเรื่อยๆ นะครับผม เฮาก็จะมาอัปเดตสวนเฮาไปแหน่ แล้วก็จะเบิ่งผักพาย ผักกันจ่องที่เฮาเฮ็ดไว้นะครับเนาะ พอได้อยากได้กินแหละครับพี่น้อง เฮ็ดไว้บ่าวนองว่าสิบ่เสียหลายปานใด พื้นที่นาเฮาก็เอามาปรับพื้นที่ เอามาเฮ็ดเป็นพื้นที่ทำกิน คือเฮาจะเฮ็ดตรงนี้ก็คือเพิ่นจะหมุนเวียนอยู่ตลอดเด้อครับเด้อ พวกผัก พวกอันนี้เฮาจะเป็นผักหมุนเวียน นี่ครับ เบิ่งหอยเชอรี่สีทองนี่ครับ ตอนนั้นยังน้อยอยู่ครับ มาเบิ่งครับ เป็นสีทองเลยครับ หน่วยเพิ่นเริ่มใหญ่แล้วครับพี่น้อง เบิ่ง หน่วยเริ่มจะใหญ่แล้ว เพราะว่านี่ก็คือให้มีหม่องอาศัยเพิ่นนำ เพิ่นจะอยู่ในผัก นี่ครับ ผักตบนะครับเนาะ ผักตบนี่ก็คือเอามาปล่อยใส่ไว้ ให้เป็นหม่องที่หลบจากนกนะครับ เพราะว่าแถวนี้นกหลาย เวลาปลาเฮา เพิ่นจะเห็นนกแล้ว เพิ่นก็จะมีหม่องหลบ หม่องอาศัย หม่องลี้นะครับเนาะ นั่นครับ นี่ครับผม เฮ็ดแค่นี้ก็ได้กินแล้วครับพี่น้อง ได้กินได้อยู่ นี่แหละครับผม ความสุขนี่ก็คือย่างก้าวเข้ามาในสวนเฮานี่ก็ได้ความสุขแล้ว ยามมื้อเช้ามาให้อาหาร ยามมื้อแลงมาให้อาหาร แค่นั้นครับผม เลี้ยงปลาบ่ยาก คือเฮาสิคิดไว้นะครับเนาะ แต่ก่อนบ่าวนองก็คิดว่า เอ้า อาจจะยาก บ่ยากเลยครับผม นี่แหละครับผม ก็พาพี่น้องมาเลาะชมสวนชมปลาเฮาแล้วเนาะครับเนาะ ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยเด้อครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวนองนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ บ่าวนองก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ